รีโนเวทบ้านเก่ายังไงให้ปัง รีโนเวทบ้านทั้งทีควรเปลี่ยนโฉมบ้านใหม่ให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์มากขึ้น เริ่มจากต่อเติมหรือขยายพื้นที่ใช้สอย เพราะจะทำให้บ้านดูโปร่ง โล่ง และใช้งานได้สะดวกกว่าเดิม เพิ่มพื้นที่แล้วก็ควรปรับผนังบ้านใหม่ เพราะแค่เปลี่ยนโทนสีบ้านก็ดูสดชื่น อาจเปลี่ยนจากผนังไม้เป็นผนังปูน พื้นบ้านก็สำคัญ ลองเปลี่ยนวัสดุพื้นใหม่ เพิ่มสไตล์และความงามให้เข้ากับบรรยากาศบ้านที่รีโนเวท การรีโนเวทบ้านให้โปร่งโล่งขึ้น ประตูหน้าต่างก็มีผล เลือกแบบที่เปิดรับแสงธรรมชาติ ช่วยให้บ้านสว่างและน่าอยู่ขึ้น ประตูหน้าต่างไวนิล WINDSOR รุ่น Lady คือตัวเลือกที่เหมาะสมกับการต่อเติมและรีโนเวท เพราะคุมงบง่ายไม่บานปลาย คุณภาพครบ ระดับเดียวกับรุ่นสั่งตัด มีให้เลือกถึง แปด รูปแบบบานมาตรฐาน พร้อมมุ้งกันแมลง ครบทุกประเภทบาน ประตูบานเลื่อนสลับขนาด สองจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์สอง เมตร หน้าต่างบานเปิดเดี่ยวซ้าย ขนาด ศูนย์จุดหกศูนย์ คูณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร หน้าต่างบานเลื่อนสลับ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คูณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร หน้าต่างบานเลื่อนสลับ ขนาด หนึ่งจุดสองศูนย์ คูณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร หน้าต่างบานเลื่อนสลับ ขนาด หนึ่งจุดแปดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร หน้าต่างบานเลื่อนพาโนรามา ขนาด หนึ่งจุดแปดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร หน้าต่างบานเลื่อนสี่ ขนาด สองจุดสี่ศูนย์ คูณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร หน้าต่างบานกระทุ้ง ขนาด ศูนย์จุดหกศูนย์ คูณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตร ติดตั้งง่าย ครบทุกอุปกรณ์ ไม่ต้องสั่งทำพิเศษ หากคิดจะรีโนเวทบ้านให้คิดถึงประตูหน้าต่างไวนิลวินเซอร์